ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย
พักอยู่นี่เขาตามไปเลย
โอ้ยแม่ยายสำเมื่อกับเขาเอาหมอเขามาบอกว่าก็บ่เห็น
เนี่ย
แต่คุณจะบนมือไว้เป็นอยู่
กูก็ว่าสิท่วงเลยกูก็เร็วสิการว่า
อะไรเลยบ่ทางใส่หมดซื้อไปคุม
มันบ่เห็นหอเขาบ่กูว่า
บ่เห็นแหละหนู
ว่ากูขึ้นมากูก็หักที่
ก็บ่เห็นว่าจังว่าถาพ่อใหญ่หวานโอ้ยจะแม่นเนาะ
ว่าสิเว้าอยู่
เขาว่าอีช่วงอยู่ว่าเขาผู้ใดยังไง
ว่าแต่สู้หูเนาะ
เป็นหยังก็บ่ท่วงแหน่
เขาว่าเจ้าของตามี
ว่าของเพิ่นยังมีเลยกูสิบ่เว้า
แม่ใหญ่สำรวยบ่เห็นหอเขาพี่น้องเอ้ย
บอกยายบ่นไปเกี่ยวหญ้าให้อยู่
เป็นไงใช้
สาแม่
ยายังไงงัวนะ
เกี่ยวหญ้าให้แน่เด้อว่ะ
แม่นเมาบ่
กำลังพอดีพอดีเลย
เอากล้วยนำคุณแดง
บ่ทันเมาแห้ง
บ่ คือบอกแล้วว่าพี่
จับบ่ดาวเกี่ยวมาแน่ติเฒ่า
นี่ก็มีสาระกันไหนกันยังกัน
เอ้ยตัดมันก็บ่ค่อย ปานใดแหละ
อันนี้กันบ้านนาก้างนี่มาแล้ว มันปัญหาเล่นแล้วตายนั่นเลย
โอ้พุ่นขอบทางบนเงานึง
หา
โอ้ยบ่เอาผักมาแจ
เกี่ยวที่คือยัง
มันหาบ่ทันพอซื่อ
หลายๆนี่
ร้านนี้เอา
พอ
กัน
ปน
มันบุ
บ้านนากลางหัว
เมื่อวัน
เรียบร้อยหมดแล้ว
มันบ่เคยมาหอดนี้ มันบ่ฮู้
มันบ่เคย
มันไปแต่แค่นั้น
อืม
เออนั่นมันยังอ้อมๆนั่นมันบ่ได้ลงมานี่
กับพุ่นเขาไปพุ่น
มาพ่อใหญ่มา
บ้านคบ
เอออันแนมันก็ลงไปพุ่น
แต่แล้วมันไปย้ายข้างผม มันบ่เขา
เอาไปทำว้าวอ่ะ
บ่
บ่เขาบ่หรอก เขาบ่แรงพี่โอ เราบ่แล่นโมไซแลนหาก่อนเนาะ เขาโมไซแลนหาจังได้
ข่อยบ่เคยได้ไปหาดอกมาแต่
เขาก็
เอาแต่
เขาก็สิขี่มอไซค์แล่นหาก่อนหลาบ้านนากลาง
อืม
พวกที่เคยมาทั้งที่ก็คือตะจอย
เขากินน้ำเลย
เฒ่าผู้ซอยจอยนั่น
ไม่จะน่าเออ
จอย
แล้วก็ตาเอกที่เคยมาทางนี้
กระปนป้านี่แหละคือเอาประเด็กเลย
ปลาแดก
ตะไบ
แต่อีกตาใบโอ้ตาใบบ่เคยมาดอก
ว่ายังเสียไม่ไง ค่ะ
ตะไบมาอยู่
อันน้ำบ่
เขาตาแหวน
ตะแหวนไปทั่วที่
เออตาแหวน
ไปหอดสังขะพุ่นตะแหวน
โอ้ยแมงวันนี่
อันน้ำแกงคุณหยัง
หยัง แกล้งไปได้
ตาแหวนนั่นไปเกี่ยวเอา
เอาน้ำมาหยัง
บ่เอาแก้วไว้
รอดทะ เอามองไฟแดงเขานั่นเอามองติดไอ้ไฟ
เอาไว้
ระวังแมงวันหลายๆก็จะได้เสียคือผ้าแมงวันมานำ
แดง
ก็สิแม่นนอนจอแล้วบ่
โอ้เจ้าฟังเจ็บ
นอนจอมีหยัง
นอนได้มันจะไปเจาะอยู่
แล้วเนาะ
นอนจอแล้วค่อยกินคำใหญ่ดิ
จอกินมันน้ำหอนอนนั่นแหละ
ไปกินตัวชุกดิ ตัวทิพตัวนี้ไฟเอาไฟหอยไว้เขายันไฟบ่ได้เอาใส่ตู้เย็นเขายันมันแมงวันมันลง
มาถ่วงพ่อใหญ่ว่าน
แต่มัน
แกงไม่ยังอีนี่
โอ้ยแกงบ่หอยบ่แซ่บดอก
ทุกจักนิดข่อยกินหมด
แต่ปัจจัยพักอีเลย
มันบ่ได้ใส่ชูรสย่านบ่แซ่บอยู่
โอ้
ยืมผงชูรสยายทำใช้ก่อน
ข่อยบ่ได้กินชูรส
คนโบราณ
มันกินแล้วมันเจ็บกระดูก ข่อยก็เลยบ่กินพ่อใหญ่มี
ดีเนาะโอ้ถือได้
มันบ่แม่นถือได้ดอกมันเจ็บนี่แหละก็มันสิอด
อืม
แต่มันบ่เจ็บมันบ่อดดอก
มันยังเจ็บ กินจะรสมันบ่เจ็บ
มันเจ็บตัว
เจ๊แมงวันยังค่ะ
มันแสบ
เด้อยังบ้านแหม
มากินตัวรสไปกินรสดี
รสดีก็บ่กิน
ขนาดอยู่เฮือนยังนอนบ่ได้เนาะไม่มี
มันเป็นหยังบอกเจ๊มันสิมีนอนมาแต่ใจ
อาจารย์นอนมันลง
มาต้อง
หายนอน
โอ้ใส่เวต้านอนตัวที่นี่
นอนมันไดเฮ็ดเองหรือว่าจังได เฮ็ดเองบ่
ซึ่งที่ความ
รสดีกับบ่กินแต่น้ำปลากับเกลือ
เอง
มันสิเป็นหยัง
หมูมาจัง เอากินแล้วเลย
อ๋อพ่อใหญ่มาดู
ที่เขากินตัวปิ้งใหญ่ ปิ้งกันนี่
ย้ำมาบอกพี่
อะไรไม่ว่านะพ่อใหญ่สิ
มา
มันเริ่ม
ไหนอ่ะ
กันเขาเป็นน้องเอ้ย
โอ้เมีย
กูได้รักถุงยางไปเหลือแต่ห่อกาแฟ
กาแฟข่อยเอาไว้น้ำกระเป๋า
กล้าบ่เอาไปกิน
บ่กาแฟมันอยู่ข้างนอกนี่
กล้าเอาไปเขมือบ
ข่อยเอาใส่กระเป๋าไว้ข่อยยังกล้ากิน
แม่นบ่
นะ
ห่อคือห่อกินแล้วบ่นี่ บ่นะมีกาแฟอยู่
มาขึ้นแล้วเอาขึ้นเครื่องนึงก็เอาไว้
ป้าแดกแล้วพ่อใหญ่เสนี่
ข่อยมาก ข่อยเป็นคนบ่ไอ
เอาใส่
กิน
กระเป๋าไว้จะได้อยู่ข้างนอก
บ่อันข่อยว่าไผสิกินก็เอาเด้อน้ำกระเป๋าข่อยยันกล้า เออเผามาเด้อแมงวันหลายเด้อ ผักแก้ว โอ้ยหิวเขาจนว่าถากระติบเขา
เขาก็ กินน้อยๆเนาะเอาน้ำเศร้า
มีไงตาบัวกับบ่ปาก
ไปจะกินได้
ข้อยก็เห็นอยู่หอเขาตัวนี้
ต้องแค่
เห็นอยู่
คอยว่าแต่ของเขาทำ คอยก็บ่เอาคือกัน
ต่างคนต่างว่าแต่ของพญามีกับคนหนึ่งก็ว่าของประทับ นี่คือไงเนี่ย
คือบอกมะนาวเขาเป็นไงมี
บ่ บางทีแหละ อย่างพญามีดามาหานางหรอก
เงินกับพวกมัน
มันได้ฮะ
มาเพื่อน
ผมกินเงินไปเห็นหน้า
เนาะ
เออ
มันบังกล่องเขาได้บัดนี้
บอนใดกระช่าง
มันเหมือนก็แบบ มันก็เดี๋ยวเฮาเนี่ย
บ่ สุดสมัว สุดหมู
ตัวนู้นแล้วมันจะเป็นเหม็นเนาะ
นี่ก่อนก็ได้ บ้านกล่องเขา
สุดหมูเลย
เขาตั้งกล่องที่เขามันจังแซ่บเพราะว่า
บ่
นี่คือจะทำยังไงนะเขาตั้งกล่องที่เขา ขึ้นไหนเฮ็ดน้ำลายไหลน้ำ
สิกินสมพ่อใหญ่สีก่อน
ซึ่งสูงซึ่งดี
โอ้ยจะสั่งในวันเลย
สร้างทางมัน
เขาสับไป
ฉันกินนะ
บ่ได้
ครับเอา
บ่ได้เอาก้าวมานำเลย เนาะ
ออกความ
ติดมันในธง
ที่ รอบแรกสามห่อ
เออ
มันบอกคุยกันอยู่มันหลายผดเอามาเอาไม่หาห่อครับ
หยัง
อ้าว เอ้ยมันติดมันยังเพื่อนไหม
นี่ทำเนี่ยมกอย่างนี้พญามี
พ่อใหญ่สี หมกหมู
น่ะตัวนี้คือหมกหมูอีกจมหมู
ของไฟนั่นละ
อันเดียวกันแต่ว่าอันนึงสู้อันนึงดิบ
โอ้ยยังวันไหนพ่อใหญ่
เออ คอยกินชุก
กินแล้วถึงวัน
ปลาแก้มาหอย พ่อใหญ่บ้านหลังสวนน้ำ
บอกว่าใส่รถเนาะ
ดอกหอยอีหยัง
โอ้
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
แบบอยู่
พี่มันกินเลยพี่มันกินพี่เร็ว
เออมันไป ให้ไปแดกเอาไปให้มันนำนะ
เอาวันเข้าไป
นั่น
จังหวะปีนี้แมงวันทั้งแมงมีนนะ
ไปยังสิ เอาไปแดกไปให้มันนั่นนี่
เอ้ย
กินนะ กินที่บอกปลาแดก
เออ มันโอ้ยมักยัง โอ้ยบอกไปแซ่เลยบัดนี้
ยังวันหลาย
แมลงวัน
เขากับมือแซ่บ
นี่เหนื่อยยายปิ้งปลาเข็งใหญ่
อยากข้อ
เดี๋ยวปลาเข็งเฉลิมพลมาก
เพื่อนเด็กป้า
ปลาเข็งเฉลิมพลข่อย บ้านเขาไปเก็บผักติ้วไปพ่อปลาขอน 10 กว่าโตนี่ละ
บ่ได้เมียนมันบ่
อยู่ไส
พูนพญาบางเราสาเราบ่เป็นน้ำใส่
ยายบอกกินข้าวแซ่บเด้อถึงวิ่นหนา
ได้เมียนบ่ ได้เมียนมันบ่
ย่ามขึ้นวิ่นหนาสองหมื่น
บ่
เลือดไหลบ่ทันบ่
เลือดมันบ่รวงเลือดมัน
ปลากระเรานี่นะ โอ้ยคนแจวแจวมันมัดผู้เดียวก็น่า
เจ้า
จะหายเว้ยมีคนแจวเว้ย
เจ้า
เหม็นมันก็น่า
เมียนมันมัดผู้เดียวก็น่า มีคนแจว
กินคักกินดีว่างั้นปลากระเดา
กินข้าวกับมือ แซ่บ
ปกติปลาแดกมากเจอใหญ่กับมาฝัก
ก็แดงแม่สุตาเขาเอามาวันนี้หอมเนาะ
มันยังบอกของเขา
คือจังบ่เห็นเขาปูดขาย
คนกระลำของดิบ
มันใส่
ให้บอกว่าไปเอาอยู่พูนบอลลูกแก้วไปซื้อม่อง
มันกินอย่างว่าต้นดิบๆมันนั่นวะ
นี่เรากิน
โอ้ยสม
ลุงเสียยกไปหุ่น
อืม
มันกินไหนมันอยาก
เอาสมหมูไปทำอีกนั่น
เอานะ
ไปได้มันก็มากคือเก่า
ปลาแดกนั่นน่ะ
มันหลายกว่าเก่าเนี่ย
แซ่บนะ
ตัวนี้อันนี้
แซ่บเนาะ
กินตัวสุกมันเมา
กินดอกตัวดิบโอ้สมอกินตัวดิบได้จังได
ตัวดิบบ่กินหรอก
อย่าเก้งเจ้าที่บ่ใส่ชูรส
ตัวดิบก็ต้อง
ว้ากินเบิ่งน่ะ
ต้องใช้เลียด
จะตำบักฮวงยัง ต้องไปลวกก่อนเว้ย
ไปกินทางอื่นเขาก็กินอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้กิน
อันนี้ไผตูใหญ่ไปอยู่ใจเบิดว่ะ
นี่ว่า
นี่ว่ะ น่าแกงใส่บอกไว้น่ะแม่
มีเหรอ
บ่มีหรอก
หาย
ตายยาหมด
ตะกี้อยู่สวนพญาโลหลายหลายเลย
ยามันตาย
เขาก็ลกไปปลูกไว้เนาะหายไปเลยจังเลย
สมัยยา
ลบมาปูว่าก็หาย ไปเห็นอยู่ว่ากหินเนี่ยอีแต๋ว
มันตายหมดแล้ว
ใบยีราฟเขาว่านะ
บ่ตัวใหญ่ใบใหญ่ๆแต่มันหอมไหมบ่าว
ออมใส่หนู
มันก็เอิ้นใบยีราฟ
เออนั่นแหละไม่ยีราฟนั่นแหละ
เออ ของเฮือนเฮานั่นดิ
นี่หมอ
อืม
มาพักตู้
อืม
นั่นบอก
อืม
นั่นแหละออมใส่หอยดู ออมใส่หนูใส่เตาใส่เอียน
ตัวใส่อาหารปลามันแซ่บ
มื้อนั้นเขาได้เอียนสามตัวพญามีเลย หมอเหม็นขนาดนั้นปะ เออ ตาป้าได้เอียนสามตัว
ตัดแมงวันมันนี่คือมาของดี
มันหวานเลย
จานจบไปลังเป็นหมู
มาของดิบแห้งเดียวแมงวันนะ
ต้นมันเกลือนะ
นี่เอาปลามากิน
กระดูกหมูเจ้าดิมันบ่เจ็บ
มาของดิบแห้งว่ะพอเอาตอนมันไงไปให้มันหนุ่มจะดำหมด
เห็นบ่ กินปลาแดกคือกูว่ากินปลาแดกนี่
ปลาแดกบ่ให้เอาเลยว่ะบ่ให้ต้อมเด้อนั่นเอาต้อมต้นเนื้อดิบเจ้าเห็นไหม
เห็นบ่เนาะ
เอาต้นสมหมูเจ้าเห็นไหม
เนาะ มีแล้วใครทั้งทีละ
โอ้ยอีฝากเขาไปน้ำผัวเขาตัวเนาะ ว่าจะเขาอยู่ เป็นคนประหาร
ขับรถ เขา
แข็งแห้ง
แต่ยังที่กับมกแห้งโกดมกโดนหัว
มันเป็นใหม่จ้องเนาะ
เอาลูกหน่อยไปไว้คนจังไร
เนื้อแม่สิ
บ่ นั่นหา
บ่
ฮะเอาไป
อีอ้วนนะ ขอยไปเหมือนกันขอยว่าอี ยายแก้วน้อยขอยว่า กินน้อยๆเด้อขอยว่า เฮ้ยอีหลายแห้งแต่ขอยว่า
มาเอาไป
ตาคือบ่เห็นเนาะ
อ้วนแห้งบ่
อืม
เอาลูกก็น้ำรถนะ
อืม
มันมาห้องบ่
แล้วไผสิฮู้มัน
ว่าปาด
แม่ใหญ่เอาแม่แล้วว่าเอาไปเฮ็ดหยังมันสิห้องสิหายเอาไว้
ข่อยบ่เห็นตั้ง
ให้แม่ก็ได้
แต่มันออกพุ่นเนาะมันไปเห็น ตอนข่อยไปตัดหญ้าปาดเขาว่า
อืมอืม
มันอ้วนหมดทุกคนเลยตัวเงินนี่ว่ะ
ควรจำกับพริกนี่ นายก็กับพริก
อีนั่นบ้าน
มันจะมารุ่งมา
มันลงรถ
เออมันเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นก็คืออะไรอุ้มี
เพื่อรุ่ง
เออมันไปในสายเลยอ้วนตุลุตุลีเลย
มันเห็นจะได้ดื้อมันแล่นจนว่าแม่
อีได้มันกาบานเลยบ่
มิวไหม
ว่า
กลับจะได้ดอก
มาเยี่ยมพญาหารมันกลับมาได้พญาหารยิ้มแก้มตุยอยู่
นะ
เห็นลูกสาวหล่ะ
ที่ไหนอีก
ดำ มันว่าผัวมันตีมัน
อีดำ
อ๋อมันเขาเตะบ่
อีน้องพลอย อีน้องพลอยกับอีน้องเพชร
มันได้เลยคือลูกมัน
โอ้ยเป็นตาตีทางมัน
ลูกอีดำนะ
อืม
ตี
นะครับ
มันสิบ่ไปบ่
มันน้ำสิมาไป
ตกไปดอก
ไปกับตีมันมันว่า
ไปเขา
มันกินเหล้าพุ่น
มันกินเหล้า
ธรรมดาคนเฮาเราต้องตีเมียเลย เห็นเมื่อเราเครื่องทดลองวิญญาณเสือสิงมันเข้าร่างอ่ะ
<laughs> ลุงเสียเห็นตี
สังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งแต่
ตัวนี้มันเขาตีหอย
มันมาเฮ็ดบุญแม่มันนะ
อืม
ก่อยเบิ่ง ดำใส่ผัวมึง
บ้านของนั่นรับ
ใช่หรอ เดี๋ยวมันสิบอก
กันประตูไว้ตาที่มันหลากขาออก
คนแนกินเหล้าก็บ่มีพิษมีไว้เนาะ
บอกว่ามีพระไผ
เออแม่นั่นก็เบิ่ง
กินแบบนั้นไผเขาก็ให้กินหรอก มันตีหนึ่งตีเนื้อมัน
ตอนมาลูกมันห้องจนเนาะ
อืม
ลูกอีดำนะ
อืม
ฮะ
พระอาจารย์พระอาจารย์กันเมาตามันไม่เคยด่าเมียเลย
ลูกอีดำมันมามันว่าลูกมันห้องจน
ห้องบ่ได้ยุ่งได้เศร้า
ห้องจน
ห้องนะ
บ่วังไอ้เท่า
เดี๋ยวเจียวใจ
เออยายเขียวเราใต้นะ
ตอนนั้นมันลูกคนหนึ่งเนาะ
อืม
เหลือคนเดียวเนาะตอนนั้นเนาะ
ลูกคนเดียว คนเดียว
ตัวที่
เออ
อู้มา
สองว่ะ
เอออีตัวใหญ่มันนี่เดี๋ยวนี้มันใหญ่ใหญ่กว่าไอ้ปูป้าอีกอีตัวนั้นอีตัวห้องนี่ดี
โอ้ เออไอ้ตัวอู้มา
งานนะ
อืม
ลูกนะ
เฮ้ย
ไงก็น้ำหวาน
เออใหญ่กว่าไอ้น้ำหวานบอกพี่เลย
อืม
อืม
ลูกกุ๊กมันนะ
อืม
เออลูกกบ
บางมันอุ้มมามันบางมันแก้วใจ
เดี๋ยววัง
เออ
เออ
โอ้
วัง คอยถามมันว่าใส่ผัวมึงวะ มึงไปใส่ดอกมาว่าจะน้อยคอยจะบอกว่า
อืม
พอนี่ผัวมันมาพอดีมันจะบอกนี่เป็นผัวคอย คือคนติดยาเนาะผัวมัน
<laughs>
จบ
เอาอีหลีแล้วคอยเบิ่งคนนะ
แต่เห็นอยู่วางมันมาสมงานสมงาน
คนดำๆเนาะ
อืม
สูงๆนะ จอยๆเนาะคนคือจังเห็นได้ดอก
บอกว่าถึง
โค้งๆเนาะ
มันตัดอ้อยเก่งบ่ดำถามมันอยู่ตัดอ้อยเก่งอยู่บ่
อืม
มา
มันตัดถึงน้ำนะ
เบิ่งคน มันกัน
ยายสำรวจก็แสบแต่ประแดงเนาะ
ตัวนะ
ก็อย่างนี้ปันข่อยเนาะ
ความดันขึ้น165
มันคือจะแพงแท้ ข่อยบ่เห็นปานนั้นนี่ล่ะ
กินแล้ว
หมู่บ้านวัดอุณหภูมิเท่าไหร่ วัดอสม
บ่ได้ไปวัด
เอ้าบ่จะบ่ได้เข้าไปเรื่องที่ร่วมบ่
ไปเขาเผยวัดไหนนะเขาให้ลงแต่สี
แต่ว่าบ่ได้36
ไปบ่ได้กินยาเนาะ
ก็เลยว่ามันขี่รถมาแห้งในหัวหน้ามันเปล่าว่ามัน
คอยกินยาแล้วมันส้มไหมลุงสี
ขึ้นอยู่แล้วว่าทาง
ลุงสี กินยามันส้มเขาจะขึ้นในบันเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวลงอีกบ่
มารถ
เจ้าเบิ่งยามหมอของเป็นหยัง นัดทุกนัดคอยกิน
เอออย่าพลาดเลย
ยังแค่ค่อยหมด 200,000 300,000เนี่ย
ไปคลินิกเมื่อวานนี่ ท่านมีแล้วก็พาเรามา
เนาะ
เนี่ยหมออันไป ที่คลินิกหมอนางเมื่อวานเบิด280
หมดหมอนัดก็ไปแล้ว
มันแสบแต่ปลาแดกนี่แหละ
ตัวไปเลยแล้วกินทุกวันแล้วคุณหมอเอ้ยวะ
บ่ได้กินซ้ำ
ไม่ได้กินแล้ว
เอาไปทิมสิ
โอ้ย
ความดันมันเอาแน่นอนบ่อย
น้ำแล้วไปจุด
นี่ว่าขึ้นแล้วก็ลง
เวลามันอยากขึ้นมันก็มาลงอยากขึ้นมันก็
ใส่ถังขยะเลย
เออน้ำตาลในเลือดแล้วกัน
ลง อืม
เมื่อนั้นผมไปเจาะเลือดก็ว่า
จัดยาให้หลายวันไปทีละเทือน
มันหายแล้วลุงเขาว่า น้ำตาลในเลือด106เขาว่า
เพราะว่าบ่มีคนกินบ่มีคนกินหมดดอกครับว่า
มันไปเจาะอีกวันนี้ว่า 120จักจะบอกแบบไหนหมอก็ได้
มีผักกินมาเรากินไปกินมากมันก็เบื่อนะ
มันเบื่อ
มันล้าแล้ว
กินหลายก็ไตพังตัว
ใกล้จะหายแล้วเหรอ
ให้กินซื้อมือซื้อมือ
ไตพัง
โอ้ ไปกินซื้อมือได้อยู่ กินน้ำใจเจ้าของ แพทย์หมอถามได้ กินยาไหมลุงได้กินทุกวันไหมครับกินทุกวันแหละ
ยามันก็จะกินกับกีสิเนาะ
บอกแล้วเนาะกินทุกวันแหละกันมา
ถ้ากินเม็ดเดียวได้นี่
ดีว่าเขาบ่ถาม
บอกว่าเขาไปได้กินเขาก็ว่า
พ่อใหญ่มี ดีเขาว่าลุงดื่มเหล้าดื่มสุราไหม บ่ได้กินดอกคุณหมอเอ้ย
บ่
นี่นั่นมันก็ถามอยู่หมอไง
นี่แน่แล้วสันสังสรรค์นะ
แต่เขาถามว่าจะดูดบุหรี่ไม่รู้เหรอ
เออ
ดูดอยู่
บ่พากันไหลเต็มเลย
ถามว่าเหมือนแล้วจังม้วนมันถามข่อยเนาะ
ถามอยู่
เขาเลยว่าเขียนลงไปเลยคุณหมอเอ้ยเหมือนละ15ม้วนเลย
มื้อละ6ม้วนบางทีก็มื้อละ10ม้วนบางที
รอเบียนกินไหม กินครับย่ำยังงานสังสรรค์หมู่พวกกินแน่แต่ว่าบ่ได้เป็กเจ้าเป็กแรง เป็กก็ไม่เป็นไรกินข้าวไปแล้วก็ไม่มันก็หายเมาใช่ไหมเออว่าทางเนาะ กินแนวธรรมดาแล้ว คันสิปอดด้วยมันก็ปอดบ่ได้
เนาะ
ใครก็จะเบาคักขนาดเนาะ
กินแล้วเราก็กินอยู่
บ่กินเหล้าบ่สูบยา
เวลาไปงานไปการเขาสิก็กินแน่ไปอยู่บ้านกับเป็กแล้วว่าสิ
ตายหนึ่งเราก็บ่ สังสรรค์แน่ก็กินแน่ธรรมดาซั่นพ่อบ่พ่อเขาสังคมได้แล้วเอาสิเนาะ
กินแล้วเว้ยแต่หมอยังกินเลย
สมองกัน
หมอถึงว่ารอถึงใจนะ
ประเด็นนี่ที่ว่าพาเด็กน้อยนักเรียนไปออกค่ายจมน้ำใต้
อืม
เบอร์คอมเมนต์เขาล้านหนึ่ง
อืม
หรือว่าเขาเอื้อนำคู่เหรอ
ผู้บอกเขาสอบอันปาก
แล้วคู่น่ากินเนาะ
คู่บรรนังกินเหล้าเนาะ
คู่ไม่ได้กินต่อ
ที่เขาสอบปากคำ
ลูกศิษย์ลูกหาบ่นำหา
เขาจะเอาล้านหนึ่งเนี่ยนะ
แม่นำหาจน
ลูกเขาผู้เดียวเว้ย
ให้คู่ไปซอยเหลืออีกคู่ก็ยังเว่าอีก
ถ้าบ่ให้เขา
เยียบย้ำทั้งแม่อีก
จะ ถ้าบ่จ่ายเขาสิไปฟ้องสถานศึกษายุ่งเสียผม ประเด็นทั้งเบิดว่าคู่
ตุ่มเนาะ
โดนของพอ
โดนมันเหรอ
บักลูกสาวลูกศิษย์บ่เป็น ไปให้อันยังก็ไปให้ลงน้ำ ไปลบทำระเบิด ไปก็เป็นจังซั่น
เฮ็ดหาดอกโรงเรียนก็ได้
มันคู่ว่ากินเหล้านั่งเบิ่ง
ปากกับกินอาหารเหมือนแน่นี่เป็นอย่างนี้
กินนะ
โรงเรียนก็เฮ็ดหาดอกเนาะบ่คือดอกบ้านเฮาบ่มีดอกให้เด็กน้อยญาติเด็กน้อยดึกน้ำใต้เนาะ
ยังวันมาเจาะ ยังท้องบ่ดี
ก็มีแต่ใจข้าวเท่านั้นเองเนาะ
เออ
โดดน้ำใจข้าวแค่นั้นเอง
เอออันนี้ให้เขาไปลบระเบิดในน้ำแมนบ่มันก็ผิด
ไม่งาม
กฎหมายแหละ
แต่มันจะไปตามกัน
กฎหมายยังบ่มีเลยนะกฎหมายตัวนี้
<laughs> นี่ว่า
ทางโรงเรียนน่ะ
เรื่องมันสงมาสองมาสามมันจะไปยังก็อยู่วันตะบัง
มันยาก
ใจเสียนเห็นเดียวเท่านั้นเอง
เฮ้ยนั่นนี่อยู่
ตกน้ำเปียกแน่มันก็ยังธรรมดา
ธรรมดาแต่น้ำบ่เลิก ตัวนี้มันเสื่องเนาะ
เรื่องไหนเล็กจัง
กฎหมายมันมีให้น้ำแหละ
ผู้ให้เป็นสิ่งเรื่อง เดี๋ยวบุกเข้าใต้ที่จังไรฮะใต้ดีเลย
ก็ลูกเขาใต้อีหลีนำบัดนี้
ฟังหมองอื่นนี่นะไปฟังไปอยู่ในหนังเลย
ตั้งบางอื่นนี่มันบ่ใต้หรอก
โอ้ยจะเขาสั่งบ่สั่งอย่ามันไปเล่น
อีหลี
มอ
เขาก็สั่งว่าฟังข่าวเนาะมันก็แน่นอนเนี่ย
มันหลายคนไหม มันเรื่องกับประมาณ30นี่นะ
ก็หมอนี่มันก็บอกว่ามัน
ไม่หนังไม่เป็น
ลอยน้ำบ่เป็นอยู่แล้วคนเดียวให้ยังมันลงไปก็ยังบอกว่าให้หมูเบิ่งมันไง
บ่าหู
เออแต่มันเป็นแบบไหน
พ่อกับ พ่อกับพ่อเลี้ยงทำ
บ่เรื่องแล้วแต่พอเขาดีอยู่ ทำพอเคยเป้าอย่างเงี้ย
แต่ว่าสี่เรียนนั้นเราก็ไปเรียนก็พม่าปาดข้อเมียแล้วเนาะที่ได้
พอเขาน่ะ
เมียท้อง6 เดือน เพราะมันไปซื้อยาบ้าบ่ได้ปาดข้อที่
นี่แหละเฉพาะพวกยาบ้า
โหดนี่เนาะพม่าเนาะ
หลังอ่ะ
มาเช็ดเอาข้าวหมอมาก่อน แซ่บแซ่บกินข้าวแซ่บแห้ง
เที่ยวยังไม่จะออกแล้วก็กินของน้ำปลาเนาะแมงวันหลายจะกินหลาย
มันก็หลาย
แซ่บกินของแมงวันเลย เห็น
ไหลลงคือน้ำขี้เขา
แมงวันมันแต่แมงเมาเว้ยยำเลยวะ
แซ่บยังแซ่บปลาแดก
เมื่อคืนพอจะหวังยามกุ้งกับเมียเรา
เขาได้มาหลายอยู่บ่นะ มันเหนือ เขาไปซื้อเขาสิได้หลายอยู่วะ
ไปฉีดต้องเขาอยู่
เขาซื้อเอามาเขาซื้อมาบ่
เขามา
โอ้ยหลงกินลาบหมูพญามีเว้ย
เขาซื้อมา
สิบาปที่กินบ่ครบ
ขายโลจังบาท
อืม
โอ้ยหาเขาขายหกหา
ราคามันก็บ่แพงหรอก
เดี๋ยวนี้เขาก็สิขาย70เนี่ยหรอวะ
เอาเขาเด้อ
บ้านเฮายัง 60
มาทาง
มาหากินมาก็ซื้อของเขาอยู่
เลย
นั่นนะ
เขากินข้าวแซ่บแห้งแต่ยายบอกเขายานเขาวิ่ง
พิษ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 
พากันตี
ไหน
พญามีพิษ
คอยนั่น
ของเขานี่
ก็เดี๋ยวพญาสมาน
พิษพญามีพิษ
บ้าบอละเฮ้
เท่านั้น
แล้วเขาปล่อยเขาปล่อยมากันแน่
เฮ้ สายของเจ้า
ของประธานมันต้องสี่เหลี่ยมตัว
มันต้องสี่เหลี่ยมไม่ได้
สี่เหลี่ยมตัวนี้มันกลม
ถ้าไม่บ่เห็น
นี่
เอ๊ะคุณอันดัก ฮะ แล้วของเขาของเจ้าบ่หู
ต้องกับป๋า
เบิ่งเอามาป้องกันไม่หยัง
เอาไปกะกันปิดได้ก็สิให้อยู่ มันปิดบ่ได้ที่เนาะ
ก็ว่าได้ครับ
พอสิบ่ให้
หายเลยแหละ
ให้เลยแหละ มันปิดบ่ได้ เอาไปเขาไปถิม
มันจะถือแต่กระติกอีมอนมันจะถือป้าหรือเห็นหอจะถือ
ไงลวกกินข้าวแสบแห้ง
โอ้ยกินแต่บอกกินไป
หานิ้วคนเด้อมือ
กินอะไรกัน
กัน มากินเขา
เจ้าเลยอ้ายเขา
เวลาตลอดก็กินเขาเขาหลายหลายเนี่ย
เนาะ
ไม่ใช่ กินตลอดให้ได้เทียมต้มป้าใส่ลำสองขันเขาดาวรู้มือวะ รุ่นองค์จีนไว้บุญอแม่งใส่สองหาบเขา
เป็นหยัง
มันใส่น้อย
มันไปน้ำน้อย
มันก็มันก็หลายมันก็ไม่
บางคนได้ไหมเว้ย
มันไม่น้ำสด
แต่เนี่ยกินต้มปลาพากันกินแต่น้ำมัน
ตอนก็บ่กิน
เมื่อยเนาะอยากสุด
ไม่เมื่อที่คนหมอสักไอ้หำ
อ้อยเอาวี่ต้มตะป้าให้กินจนว่าหมดปีเลย ป้ามันป้ามันเลี้ยงไว้ใน
เขา เขามันเลยเนาะ
มันต้มตัวพี่
วี่นี่โอ้ยขยันบอกขยันนี่ยัง ก็ต้มป้าให้ลูกน้องกิน
เป็ดงานกัน
โอ้ว่า
เป็ดงานกันเอาหัวใจมันแล้ว
แล้วบอก5 โมง5 โมงนี่ ขึ้นมาเฮ็ดกินแล้ว
เฮ็ดกินนี่ถนัดแห้ง
หม้อบักใหญ่ซ้ำที่เนาะ
เป็ดงานอยู่กับมุตะบังปั๊มปอท่า
ว่าแต่ต้มเนื้อเศษบ่แต่เฮ็ดหยังหมอเฮ็ดดี
จ้าพี่มาต้มปลาให้หมูกิน
เฮ็ดนี่แล้วเอาอีกไหมรับข้าวกับน้ำไหม
มันมาต้มอยู่พี่ให้กินโหดๆแล้ว
เมียมันอย่างเนาะ
มันก็ไปหาเคาะมดแดงมาต้มใส่
เสียกระสือใส่หมูต้องเสียกระสือปลานิ่นตัวเดียว
มันบ่ใส่ต้มแนวอื่นเด้อมันหาทำมดแดง
เสียบหมอให้ฟ้าแล้วก็ต้มหมู
ขยันเฮ็ด
นี้เจ้าของสดตะปั้นน้ำสิ
หมอนั่นขยันเฮ็ดแน่เลย
ที่ยอมรับมัน
ทำเลี้ยงก้อยต้องไข่พระแดง
พ่อใหญ่เฮ่หนึง
3 ชั่วโมงบ่ได้กินเลย
พ่อใหญ่เฮ่หนึงซื้อเนื้อเศษมาต้มดีดีพ่อใหญ่เฮ่เลยนะ
หลานเราก็กินดีนำเนาะ
เออโอ้คนเฮ็ดดีแห้งว่ะ หาหมูแดงไหนเพิ่นมาใส่ เนื้อเศษเพิ่น
นี่หวะ
มันทั้งเฮาเอ้ย
มื้อแล้วเขาเอาก๋วยเขาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไปกิน
อันนี้ก็เพราะอันนี้แหละเนาะ
ใน
แม่นหวาน
ให้ไว้เขาเลยไว้ ให้ไว้เขาบ่นั่น
แม้แต่พ่อเขายังเฮ็ดดีเนาะพ่อใหญ่สีเนาะ
โอ้
เออเฮ็ดกินเนื้อ
เนี่ยสีต้องห่วงเนาะเฮ็ดกินเป็นบ่ลูกเขาแทนได้ทุกคนเลยข่าวนี่คนหนึ่ง
ที่ขานตาแดงเนาะ
เออ
พ่อใหญ่แดงก็ตำปนที่อยู่ได้ล่ะ
เราบ่กี่ขานดอก
แดงต้องรัก
เราก็ตำปนปกปกของเราอยู่เลยล่ะ
รักนัดแสดง
หาเรื่องใส่ตำหนูนี่ที่
เนี่ยเราบอกถึงเราก็คิดแล้ว ของเราลงเนาะเราก็คิด ของขึ้นมือไว้นะเฮ้ย
คนหาเรื่องเนาะ
แสดงนั้นบ่ได้ถอน ชีวิต
การกินหลายอีกก็มุนนิดอีกได้แต่ว่า